456 Channel สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง456 Channel เลยนะครับผม นี่เราก็อยู่กับค่ายฟิน168เนาะครับเนาะ เอามาพี่น้องเอ้ยก็มาเล่นเก็บอันแม่ยิงเกลือเนาะครับพี่น้องเนาะเจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกรอบนะครับมา มันที่มาเจ๊งอย่างกระดอกกระเดียเทียนะครับผมนะ ก็จะขอไล่ bet เหมือนเกมอเทพเจ้าขี่ข้านเลยละกันนะครับอ่ะดูเชิงไปก่อนที่ bet 100ละกันนะครับ10รอบไปครับผมมา ก็มาว่างหันนี่ก็ไปแตกอเทพเจ้าขี่ข้านมาครับพี่น้องเอ้ย แพ้ พอไปแพ้ <laughs> แพ้ เมื่อเช้านี้ผมก็โดนไปนะครับสำหรับเกมอันแม่ยิงคนปลานี่แหละ โมเมนแม่ยิงเกลือนะครับผมนะ ช่วงนี้อาการหนักมากนะฮะ โดนนะครับเมื่อเช้านี่ อันนี้ก็มาแก้มือครับผมลองไล่เบ็ดเหมือนเทพเจ้าขี่ข้านเบิ้งครับผม มันจะแตกเหมือนเทพเจ้าขี่ข้านบ่นะครับ รอบสุดท้ายพี่น้องนะ สวย อ่ะโอเคนะครับก็ไล่ไป10รอบนะครับก็ถือว่าเชิงดีครับผม ได้กำไรอยู่พี่น้องเอ้ยเทอร์โบ ขยับเบียดเป็นเบียด200แล้วกันเนาะมา เอ้ยไม่ใช่30รอบ ไปครับผมมา ลองดูครับผม เหมือนเทพเจ้าขี่ข้านเลยเนี่ยไหม ถ้าแตกก็ต้อง 40,000 นะครับถึงจะได้คืนเมื่อเช้านี่พี่น้องเอ้ย แตกเท่าไหร่ก็ต้องขอให้แตกเถอะ <laughs> แตกเท่าไหร่ก็ขอให้แตกเถอะ อันดับแรกเนี่ยเข่าโบนัสให้ได้ก่อนเนี่ย เมื่อเช้านี่ปั้นยังไงก็ว่าเข่านะครับปั้นจนเบิดดากเนี่ย เอาจนเบิดเกียงตับเนี่ยเอ้ยขี่ไล่ครับ สวยไหวแตกเลยใส่อยู่ครับผมคูณไหลปักเข้าไปมีต่อมีเตียนไหมเอ่ย ได้อยู่ครับผมสวยงามมา ลือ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 พูดเด้อเสียงสวย ชมพูหนึ่ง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 ไม่มานะครับ สวย ไหวแตกชมพูหนึ่งชมพูหนึ่งสั่นสั่น สวยชมพูหนึ่ง สวยมาไหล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 ยาวๆเอาฟ้าสวยงามฟ้าเน้นๆเรียบร้อยนะครับผมรางวัลใหญ่มาจนได้นะครับเอ้าบางทีกับรางวัลก้อนตัวนะครับผมวันเจี๊ยบ วันเจี๊ยบ อ่ะโอเคนะครับก็เชิงมาดีนะครับผม ขออัดเบ็ด400เลยแล้วกันนะครับมา50รอบ ไปครับผมมา เอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย ช่วงนี้ก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับไม่ ค่อยถือกับไม่ยิ่งคนปลานะครับตะกอนได้เล่นกันดีดีนะครับตอนนี้ไม่ค่อยถือกันนี่เลยครับผม เล่นยับไหนกับเจ็บตัวตลอดครับสวยหน้าม่วงเน้นๆ เจ็บไม่จำต้องซ้ำอีกครั้งใช่ไหมนะครับผม เอ้ยปันเทพเจ้าขี่ข้านยังเข่าโบนัสอยู่เด้อ ไปแล้วอาการหนักมาก ต้องพาไปตรวจไตแล้วมั้งนะครับผมถ้าจะเค็มขนาดนี้มา ถ้าจะเค็มขนาดนี้ โอ้โห ชิเล่นเห็นได้เอาโบนัสเบส400เดี๋ยว แต่ก็ยังไม่ได้เล่นนะครับผมเบิ่งแล้วก็ไม่น่าจะรอดอีกนะครับ เบิ่งแล้วเอาใส่ตัวครับพี่น้องมา อีก80รอบไป โอ้ยดูดรัวๆสวย เฮ้ยโอกาสผมมาแล้วนะครับหัวใจเต้นตุ๊บๆจังหวะนี้โอกาสมาแล้วตุ๊บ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 ยังได้ลุ้นตัวอยู่นะครับผม หัวใจเต้นตุ๊บตุ๊บอีกครั้งนะครับตึกตึกพูดเสียงหัวใจเต้นอ่ะโอ้ยสวยยังได้ลุ้นตัวยังได้ลุ้นยังได้ลุ้นตึบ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  scatter อีกหนึ่งตัวเท่านั้นไม่มายังได้ลุ้นตัวอยู่นะครับผม ตึบตึบอีกแล้วตึบตึบอีกแล้ว เรียบร้อยครับผมมา ยังขี่ไล่ก็ขอให้ได้เหรียญโบนัสเถอะไปนะครับผมนะมา เนี่ยครับผมโตมันนะครับพี่น้องเอ้ยอันไม่ยิงเกลือนะครับนี่โตมันแท้ๆเลยเนี่ยโตตอนมันเนี่ยนะครับผมมา ขอคืนหน่อยเถอะไป40,000ปักเข้าไปหน้าฟ้าสวยงาม มา เฮ้ย free game ใน free game free game ลูกสุดท้ายแล้วขอสวยๆลงมา ไม่มานะครับผม 40,000เถอะไป 40,000เถอะไป ไป10ช่องหนึ่ง โอ้โห สวยไว้แตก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  สวยเขียวเขียวสามเขียวสาม โอ้ย ยังไม่แตกนะครับผม ไป มาขบวนต่อเนื่องมา อุ้ยน่าที่ได้เนาะช็อตนี่ไหม spin สุดท้ายเราได้นี่ เฮ้ย free game ใน free game free game ใน free game ฟรีในฟรี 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 สุดท้ายแล้วลงมาลงมา ไม่ลงเรียบร้อย โอเคนะครับ bet 400ก็จบไปที่ 12,000นะครับ ก็ยังไม่แตกนะครับ หวังไม่หวัดตั้ง 40,000 ผมได้บางหันนี่ก็ได้ หวังหลายพวด <laughs> ได้เหรียญโบนัสพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแตกนะครับผมนะ เฮ้ยทำไมมันดูดคืนไวแท้โอ้ยแม่ยิงคนป่า แม่ยิงเกลือ ดูมันทำดูมันทำสวย ดูมันดูมัน ดูมันดูมัน มุมแรงมาเนาะคลิปนี้ก็ได้เนาะ มุมแรงมาเนาะข่อยเนาะ อุตส่าห์เข้าโบนัสก็ได้ ความหวังของหมู่บ้านไหม ไม่ได้ <laughs> อะไรกันครับเนี่ย สวยงามหน้าท้อง 4,800 พอได้ตั้งหลักเลยเว้ยเฮ้ย ดูดอะไรดูดคักดูดเนี่ยพูดออกเว้ย ถ้าดูดแท็กซี่เขาเอิ้นว่าดูดเสือนขึ้นพี่น้อง แม่นดูดธรรมดาดูดเสือนขึ้นพร้อมนะครับผม เบาได้เบาเบาได้เบาโอ้ย ขอโบนัสแก้ตัวจักรอบเถอะปะ ขอโบนัสแก้ตัวจักรอบเถอะปะ เข้ามาเถอะมา ใส่ ไว้แตกไว้แตกไว้แตก จงไว้นะ900แล้วกดตีบรถมา เรียบร้อยดีครับผมเจ๊งเหมือนเดิมนะครับแม่ยิงเกลือนะครับผมนะก็คือแบบสวงคลิปวันนี้ก็เกลือไปเบิดดันแล้วก็พักกันแยกย้ายกันครับพี่น้องเอ้ย หัวเสียอีหลีวันแม่ยิงเกลือเอาทิ้งทาง <laughs> ป้ายเอาแค่มุย